สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ ปี้อ้ายครับผม วันนี้แลงแล้วนะครับ เฮาจะมารังสรรค์เมนูกั๋นเหมือนเดิมนะครับ ปี้อ้ายครับผม หลังจากตี้เฮาห่างหายกั๋นไปหลายต่อหลายวันเนาะ ปี้อ้ายเนาะ ครับผม วันนี้เฮาจะแก๋งนี่นะครับ ไข่แมงมันนะครับ วันนี้เฮาจะเลือกตี้เปิ้นเป๋นเต้งๆ แต๊ๆ เนาะ ปี้อ้ายครับผม ครับ เดี๋ยวเฮามาดูส่วนผสมกั๋นเลย มีหยังกั๋นปะล่ำวันนี้นะครับ ปึ๊บ มีหอมขาวนะครับ หอมแดงเนาะ ปี้อ้ายครับผม แล้วก็พริกแห้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของหมู่เฮาเนาะ ว่าเฮาจะชอบเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็นี่สังเกตดู นี่มีกะปิเหียนะครับเนาะ แล้วก็ผักละเฮานะครับ ป้า แต่ผักละช่วงนี้ต้องหดน้ำมันหน่อยนะครับ ปี้อ้ายครับผม มันถึงจะโป่งดีเนาะ นี่ครับ ตี้เฮาสังเกตดู สังเกตดูห้าแห้งนี่เฮาจะมีสองชุดนะครับ ชุดนี้สามตั๋ว สามตั๋วเล็กนะครับ เฮาจะเอาไปตำใส่น้ำพริกเนาะ แล้วก็ตังเพศ เฮาจะเอาไปลอยในน้ำเดือด แล้วเวลาเฮากิ๋นแบบ จะใดอ่ะ เฮาจะฉีกกิ๋นคล้ายๆ แบบเนื้อมันตำมันนี่นะ ปี้อ้ายครับผม ตังเพศกับ นี่หลักๆ ก็จะมี อันนี้สองลักเนาะ ตะกี้มีลักนึ่งละ แล้วก็ห้าน้ำนะครับ เดี๋ยวเฮาก็เอาเหยาะไปเนาะ โอมามิเฮา แล้วก็เกลือเอาไว้เติมนะครับ สังเกตดูสูตรวิธีเนี่ย ส่วนมากจะใส่กะปิแก๋งหื้อเยอะก่อนนะครับ แล้วก็เติมเกลือไปกำหลังเนาะนะครับ อ้าวครับ ต่อไปเฮาตำน้ำพริกกั๋นนะครับ โดยก๋านใส่กระเทียมนะครับ แล้วก็เนี่ยใส่รวบๆ เลย ปี้อ้ายเนาะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่ อ้าว กะปิใส่ไปเลย ห้าแห้งนะครับ สำคัญที่สุด นี่ เฮาเอาตั๋วเล็กใส่ไปก่อน อันนี้เฮาก็บ่ต้องไปเอนไปหยังสักอย่างนะครับ ห้าแห้งเฮาบ่ได้โดดๆ เนี่ย อันนี้ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่หน่อย เดี๋ยวเฮาจะไปลอยในน้ำเดือดนะครับ ป้า เด็ดอะแกเลยปี้อ้ายครับผม เอ้า โขลกเลยครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะปี้อ้ายเนาะ ครับผม อ้าวครับ ปี้อ้าย ต่อไปใส่หอมแดงเลยนะครับ <laughs> สูตรลูกทุ่ง ลูกทุ่งเด้อปี้อ้ายครับผม ช่วงนี้ก็บ่ได้ทำคลิปมาเมินเนาะนะครับ อาจจะตะกุกตะกักพ่องอย่างจี้นะครับ แล้วแถมอย่างช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองมันบ่ค่อยดีนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป๋นในเรื่องของโรคระบาดนะครับ น้องก็เลยแบบบ่กล้าทำคลิปทำหยังเนาะ เพราะว่าใจ๋เฮากึ๊ดนักนะครับ <laughs> แต่ก็เป๋นหยังเนาะ เฮาก็สู้ๆ ร่วมกั๋นนะครับ อ้าว นี่ ห้าน้ำใส่ไปสักหนึ่งตั๋วนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้เฮาก็โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ปี้อ้ายครับผม เดี๋ยวเฮาตั้งน้ำ เราดูขั้นตอนต่อไปกั๋นเลย ครับ ปี้อ้ายครับผม หลังจากตี้เฮาต๋ำน้ำพริกแล้วนะครับ เฮาก็ตั้งน้ำหื้อเดือดเลยนะครับ แล้วก็นี่เอาสูตรเด็ดเฮาลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ สมมาครับ ตะกี้พอดีอย่างก็แบตผมหมดเนาะ เฮาก็ต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากเฮาเอาน้ำพริกเฮาลงไปละ ต่อจากนั้นน้ำล้างโคกจะบ่ลืมนะครับ ปี้อ้ายครับผม นี่ โอ้โห จากนั้นเฮาบ่รอช้าละ เฮาจะใส่ห่าแห้งเฮา เดี๋ยวตี้ว่าเฮาจะไปฉีกกิ๋นอี้นะ ปะ มันตึงเด็ดนะแกนะครับ เอาลงไปลอยเลย นี่ โอเคนะครับ จะใดเฮาก็ตั้งหื้อมันเดือดแหมสักกำนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูขั้นตอนต่อไปกั๋นนะครับ ครับ หลังจากหั้นตี้เดือดแล้วนะครับ เฮาจะบ่ใส่ไข่แมงมันเตื้อ เฮาจะใส่ <laughs> ตั๋วแปเฮาไปก่อนนะครับ ปี้อ้ายครับผม ใส่ไข่ลงไปก่อน ไข่นี่จะ เปิ้นฮ้องว่าใดอะ ทำหื้อปริมาณของไข่แมงมันเฮานี่เยอะเนาะ ปี้อ้ายครับผม <laughs> เหมาะนะ แจ่ขมตวยครับ เมนูนี้ อื้อหือ โอ้โห คนหื้อแบบไข่เปิ้นกระจายเลยก็ได้นะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะแบบต้องก๋านเป๋นไข่ม้อนๆ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ เนี่ย แต่อี้มันจะกระจายดีครับผม อื้อหือ ครับ หลังนั้นเฮาจะใส่ผักละไปเลยนะครับ ปี้อ้ายครับผม นี่ แล้วก็ พระเอกมาต๋อนท้ายเหมือนเดิมนะครับ นี่ ไข่แมงมัน สังเกตดู เฮาจะคัดเอาเต่งๆ เป๋นร่อนๆ นะครับ ปี้อ้ายครับผม รสชาติจะคนละอย่างกับแก๋งไข่มดแดงเนาะ ปี้อ้ายครับผม เด็ดแท้ ไอ้ สังเกตดูครับ อื้อหือ ขนาดยังบ่ตันหยังเตื้อนะครับ นี่ รับรองว่าเด็ดนะครับ สูตรนี้ปี้อ้าย ป้า ลูกบ่าวตึงนักแก้วนะครับ ปี้อ้ายครับผม ครับ แต่เฮาก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเนาะ ปี้อ้ายครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเอากำ นี่นะครับ สังเกตดู ไข่แมงมันเนี่ย เปิ้นนี่ประมาณว่าแบบ จะประมาณแบบ เวลาเฮายิ่งโดนน้ำฮ้อนนะ เปิ้นจะเต่งใหญ่ขนาดครับ สังเกตดูนะครับเนาะ โอ้โห เนี่ย แล้วมันจะกลิ่นจะเป๋นเอกลักษณ์แหมอย่างนะครับ ปี้อ้ายครับผม อ่ะ เดี๋ยวเฮาจิมก่อน เป๋นจะใดพ่อง อื้อหือ มันจ๋างเกลือ <laughs> จ๋างได้ต๋ามความคาดหมายปี้อ้ายครับผม เฮาใส่เกลือไป โอ้ เกลือจะหมดกะ นี่ สูตรเด็ด ใส่รสดีไปอย่างสักหน่อยปี้อ้ายครับผม เพื่อความกลมกล่อม เนี่ย ช่วงนี้ก็ง่ายๆ ครับ ปรุงรสตามใจชอบเนาะ โอมามิเฮาก็ยังบ่ได้ใส่เตื้อนะครับ จะใดต้องขอฝากเมนูนี้ตวยนะครับเด้อ เด็ดแท้ เนี่ย สังเกต เต้งแมงมันเฮาจะใหญ่มากเลยนะครับ น่ากิ๋น น่ากิ๋นมากเลย แหม โอ้โห คนละอย่างกับไข่มดส้มนะครับ เดี๋ยวน้องจิมผ่อก่อนเด้อ อื้อหือ เด็ดแล้วครับ นี่ครับ ปี้อ้ายครับผม จะใดวันนี้น้องขอฝากนะครับ สำหรับเมนู <laughs> แกงไข่แมงมันนะครับ ปี้อ้ายครับผม วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประการใดเนาะ น้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับเนาะ กดซับสไครบ์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบ่าวแล้วก็ครอบครัวตวยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ โห เมนูนี้นะครับ